ยินดีต้อนรับเข้าสู่ซาต้าแอร์ไลน์
คลิปนี้ไม่แกล้งน้องสงสารสงสาร
และนี่ก็คือเทคนิคการบินเบื้องต้นนะครับ
กูไปละ
ให้ปา skill สองก่อนแล้วค่อย ulti ตาม จะสามารถบินข้ามกำแพงได้นะครับ
บอกแล้วว่าคลิปนี้ไม่แกล้งด้าจัดให้น้องสักนิดสักหน่อยสิวะ <laughs> ซาต้า เฮ้ยเปิดหน่อยที่เพื่อนมีเรื่องจะคุยด้วย
อ้าว แพนด้า มีอะไรเหรอ
เปล่าก็จะมาก็จะมาบอกว่าช่องจ่างูแสนซับแล้วก็เลยมีของกำนันเล็กๆน้อยๆมาฝากแล้วเขาเลิกแกล้งเธอแล้วนะไม่ต้องห่วง
เออว้าว จริงเหรอ ของกำนันอะไร ขอรับไว้ด้วยใจนะ
<laughs> เอาไปเลยเต็มที่
<laughs> และนี่ก็คือเทคนิค <laughs> เทคนิคการบินโปรยสังคัง <laughs> ถ้าเป็น skin นี่ก็ต้องเป็นสังคังคริสตัล
ของโคตรดีใช่ไหมเพื่อน เฮ้ย
<laughs> ผมนี่แหละครับตัวเชื้อโรคบินเข้าไปโปรยสังคังในบ้านเขา
เอาเฮ้ย นี่ไง นี่ไง หลอก
โดนล็อก
อะไร
โอ้ยโดนล็อก
โอ้เจ็บ
ไม่ตายได้ขาด้วย
เมนสังเมนเมนซาต้ากำหมัดแล้วนะ เดี๋ยว ไม่แข็งตัว
ผมอยากจะบอกว่า บินไม่ขึ้นหรือบินอะไรก็ช่างแม่งบินไปเลยบินโปรยสังคังสังคังคริสตัล ผมไม่ได้อาบน้ำมาสามวันแล้วครับ
ไอ้นกสกปรก
การบินที่นี่
อาจจะอะล็อก นี่ไง เดี๋ยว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 นะแพด้ามึงเอาอะไรให้น้องกินเนี่ย <laughs> ก็แค่เห็ดหัวล้อเฉยๆเพื่อนเฮ้ย